Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Harvest Moon The Winds of Anthos นะท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็เป็น Harvest Moon ภาคใหม่ในปี 2023 นะครับ ตอนนี้เขาก็เปิดขายบน Nintendo Switch นะ ราคาประมาณ 1,600 ถึง 1,800 บาทนะสำหรับเจ้าตัวแผ่นเกมตัวนี้นะครับ ข้อดีของการซื้อแผ่นเกมนะท่านผู้ชมและหนึ่งนะครับสามารถเสียบปุ๊บเล่นได้ปั๊บไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตก็เล่นได้นะท่านผู้ชมนะสองนะท่านผู้ชมนะไม่เปลืองพื้นที่เจ้าตัวเครื่องด้วยนะท่านผู้ชมนะไม่ต้องใส่ micro SD card หรืออะไรเสริมเลย3นะครับถ้าเบื่อเราก็สามารถที่จะขายทิ้งได้เลยนะท่านผู้ชมนะหรือว่าให้เพื่อนยืมก็ได้นะครับ4นะครับสำหรับนักสะสมนะท่านผู้ชมนะนี่ก็แนะนำเลยนะครับตัวนี้ก็ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะเราจะมาเล่นเจ้าตัวกับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite นะท่านผู้ชมนะตัวนี้เป็นเครื่องเล่นเกมพกพาขนาดกระทัดรัดนะครับความแรง 0.4 teraflop นะแล้วก็มีขนาดหน้าจอ 5.5 นิ้วนะท่านผู้ชมนะแบตเตอรี่ 3,500 มิลลิแอมป์เล่นได้นานสูงสุดถึง 5 ชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเล่นพกพาได้นะมิติโดยรวมนะครับจะใหญ่กว่าเจ้าตัว iPhone 13 Pro Max แค่นิดหน่อยนะในส่วนของมิติโดยรวมนะท่านผู้ชม สามารถใส่กระเป๋ากางเกงไปเล่นนอกบ้านได้นะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็เจ้าตัวเครื่องเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถที่จะมีในส่วนของเจ้าตัวแจ็คนะครับอาร์คเสียบหูฟัง 3.5 หรือว่าลำโพงได้นะครับแล้วก็ช่องใส่เกมการ์ดด้านบนนะแล้วก็ในส่วนของตูด Type C นะครับที่เป็น Type C นะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ใส่ micro SD card ตรงนี้ได้สูงสุดถึง2เทราไบต์นะแต่ว่าในตัวเนี่ยเขาให้มานะครับ32กิกเนาะท่านผู้ชมนะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้ Lazada เขาจัดโปรหมดหรือยังนะท่านผู้ชมนะราคามันจะ 4,990 บาทนะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับมือหนึ่งนะถ้ามันหมดแล้วมันก็อาจจะขึ้นราคาไปเป็น 6,990 บาทเหมือนเดิมนะครับส่วนมือ2นี่จะอยู่ที่ราคาประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาทนะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยทั้งมือหนึ่งมือ2แล้วก็แผ่นเกมนะมาคนดูเราจะมาเล่นเกมนี้กันเลยนะครับไป let's go นะฮะเราจะมาพูดก่อนนะครับว่า frame rate ที่ในเกมนี้เนี่ยมันจะได้ประมาณ 30ถึง60 นะ อันนี้ถ้าในบ้านเนี่ยมันจะได้ประมาณ 60 แบบนี้เลยนะครับนี่ไม่ลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดชิวๆนะนี่คือในบ้านนะครับ เกมนี้จะเป็นเกมแนวทำฟาร์มนะเขาเรียกว่าเกม Harvest Moon ในตำนานนะใครที่เคยเล่น Harvest Moon สมัยตั้งแต่PPSP นะหรือว่า PSP แล้วก็เจ้าตัว P2 นะท่านผู้ชมนะอาจจะคุ้นชินกับเกมนี้ดีนะครับมันเราจะทำการมาลดผักเราก่อนละกันโอ้เก็บผักเราก่อนโอเค very good เก็บผลผลิตนี่เก็บกระหล่ำปีนะครับท่านผู้ชมนะ nice very good มันจะมีเวลาบอกเลยนะท่านผู้ชมนะเอาไปคุดทำไม yeah เรามีเมล็ดพันธุ์อีกไหมวะเนี่ย คนดู อ้าวกดผิด นี่มันจะได้ประมาณ30 frame rate นะถ้าอยู่ข้างนอกนะท่านผู้ชมนะถ้าอยู่ในบ้านนี่จะได้ประมาณ60 frame rate นะครับแต่เราขุดไปก่อนว่าเราจะนั่นได้ไหม โอเค มันซีมาชัวจะสกอจะมานะเธอมานะซันดาวีกนี่ แผนอ๋อมีนี่พอดีเลย ดิตี้ซีสโอเคไดซี่ซีส แล้วก็อันนี้ tulip seed ดอกทิวลิป เย้ สงสัยต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์มาเพิ่มนะนี่คนดู นี่มันเป็นแบบแนว ทำฟาร์มนะท่านผู้ชมนะมี quest ให้ทำด้วยมุมบนซ้ายมือนะครับ รดน้ำผักสักหน่อยนะคนดูนะ อ๋อน้ำหมดโอเค น้ำหมดอดล้างตรูด very good bro แป๊บนึงนะคนดูผมขอขยับเก้าอี้เข้าไปข้างในอาจจะได้เล่นง่ายๆ มา get a water เสร็จแล้ว รดน้ำสักหน่อย อันนี้รดดอกทิวลิป โอเค very good ไป ทีนี้เราจะไป อ๋อเราลืมเอาเมล็ดพันธุ์มาขายตรงนี้นะครับ Exermite นี่ได้เงินละ ไอ้1,300เลยเราได้ตั้ง1,300เลยนะเดี๋ยวเราขายก่อนผลผลิต โอเคขายให้หมด นี่เราเอามาใส่กล่องนี้นะถ้าเราปลูกได้เท่าไหร่มาใส่กล่องนะครับ เกมนี้ระบบค่อนข้างดีนะแต่ผมไม่ได้เปิดเพลงนะขออนุญาตไม่เปิดเพลงเพราะว่าแต่มันเสียงมันจะติดลิขสิทธิ์นะทุกผู้ชม Very good very nice ก็แมนเต้ปาโพละไลอันเดสบาเดยะเอ้ยเดี๋ยวเปิดให้คนดูสักนิดหนึ่งดีกว่าเสียงคลอคลอนะท่านผู้ชมนะ music ประมาณนี้แล้วกันเนาะ นิดหน่อยนิดหน่อยมีเสียงแค่นิดหน่อยพอนะครับไม่งั้นเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะคนดูนะผมบอกก่อน talk คุยก่อน อ๋อเออผมลืมไปว่าผมทำ quest นี้ต้องซ่อมในส่วนของ Resemble Village เฮ้ยเราต้องไปตรงนี้นี่หว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะดู quest ก่อน quest หลักเราก่อนดิ World Map อันนี้ใช่อันนี้ใช่หมู่บ้านหรือไม่วะผมก็ไม่รู้นะ quest อันนี้ quest หลักเราอ๋อ repair นิโม ต้องไปเก็บอ๋อดอกทิวลิป ผมต้องนั่นปลูกดอกทิวลิปขึ้นมา6อันนะกับอันนี้ ที่จริงเราอันนี้ก็ได้นะเราซื้อก็ได้นะครับ อันนี้ผลผลิตเรา โอเคอันนี้รูปที่เราถ่าย ผมคิดว่าเราต้องไปปลูกต้นดอกทิวลิปนะแป๊บหนึ่งนะผมไปหาร้านขายของก่อน ใช่ร้านนี้ป่าววะร้านขายผลนั่นมันร้านขายเนื้อวัว <coughs> ร้านขายพวกของวัวอะไรอย่างเงี้ยไปเลี้ยงวัวนะ นี่ frame rate ถือว่าดีนะอ๋อเฮ้ยอันนี้มันเกี่ยวกับวัวนี่หว่าไม่น่าเกี่ยวกับเรา ผิดร้านโทษทีอันนี้เป็นร้านสัตว์เลี้ยง แดดกด ZR ผมว่าอยู่ทำไมมันวิ่งช้า มันจะมีนี่นั่น trick ให้เล่นเลยนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยว <coughs> ไปดูตามเมืองก่อน ยังไม่เปิดอ๋อโอเค เฮ้ยเราเข้าไปได้ไหมนี่ คุยก่อนนะครับ Yeah very good มีอะไรให้ซื้อไหมอันนี้มันร้านกินอาหารนี่ว่าคนดู โกตรึง กลับมาด้านในก่อนนะครับ มีอะไรให้ซื้อไหม นี่ไง purchase อ๋อมันเป็นอาหารนี่ว่าคนดูนะอ๋อไว้เพิ่มเลือดนะท่านผู้ชมนะ โอเค โอ้มันแพงเกินว่ะผมซื้อไม่ไหวดอก ป่ะผมขอแบบมาหา ร้านซื้อดอกมงดอกไอผลผลิตเนี่ย อุ้ยไม่มีเลยหรอพี่ งงนะ โอเค R V B R M M who crazy ร้านอยู่นี้เปล่าวะคนดู ร้านนี้แหละไม่ใช่อันนี้ไม่มันคนละร้าน อันนี้ฟาร์ม เฮ้ยไอตรงนี้เราเคยมาอย่างวะคนดูแป๊บนึงผมเดินเข้าไปดูก่อน ไม่เคยแวะมาเลย เย้นี่มันฟาร์มใครวะ ฟาร์มไก่ใครวะ นี่พอเข้ามาในนี้มันจะได้60เฟรมนะคุณดูนะเห็นไหม good แต่เราก็ไม่มีพวกผลผลิตอะไรพวกนี้เราออกไปข้างนอกก่อน ไม่รู้เข้ามาทำไม โอเค เนี่ยผมจะมาซื้อพวกแบบเมล็ดพันธุ์ซะหน่อยนะนี่ร้านไหนขายวะร้านนี้เปล่าวะ อันนี้ขาย เฮ้ยนี่มันร้านอาหารร้านปลานี่ว่าคุณดูใช่ไหมนี่ อ๋อนี่นะถูกแล้วโอเคผมจะมาซื้อดอกทิวลิปครับ สวัสดีค่อยมาใหม่นะ วันนี้ทุกคนนั่นอ้าวแม่งไม่ขายอีกวันนี้ มึงขายวันไหนบ้างวะ โอเคไม่เป็นไรคนดู เดี๋ยวเราจะ อันนี้อะไรนะ เลนเทนเบอรี่วิลเลจเราอยู่ที่นี่ถูกแล้วไหมเนี่ยเลนเทนเบอรี่วิลเลจ ผมปลูกไปแล้วนี่ ร้านค้าแม่งไม่เปิดอีก ดอกทิวลิปก็อยู่ไหนดูแป๊บนึงคนดู ดอกทิวลิป นี่มันมีนั่นอยู่นี่ว่าสอนอยู่ โอเคอันนี้เป็นแร่นะเป็นองค์ความรู้เราที่เรามี เดี๋ยวผมดูแผนที่ใหม่ก่อน Legendary Village Wednesday อ๋อ mark ไว้ เราต้องลองไปหมู่บ้านนู้นดูนะฮะ นี่นี่นี่เห็นไหมผม mark ไว้จุดพอดี ไปเรา จะกระดอกทิวลิปอยู่ไหนดู เดี๋ยวมาใหม่เด้อ มันน่ะ โอ้ อุ้ยอันนี้เราจะหมดแล้วว่ะ ถ้าเรากดวิ่งไวๆนี่มันเหนื่อยง่ายนะคุณดูนะ ไป โอ้เดินออกมาได้เลยเหรอ โอเค นี่ไปหมู่บ้านนู้นนะฮะท่านผู้ชมนะ โอ้เลือดจะหมดเลือดจะหมดคนดู โอ้แวะเก็บอันนี้ก่อนละกัน ดอกไม่ใช่ดอกไอแอปเปิล เก็บมา3อันเราสามารถกินแอปเปิลได้ด้วยนะเกมนี้นะคนดูนะ ไหนว่าเปิดยังไงกระเป๋าเรา กด X กด X เปิดกระเป๋าเฮ้ย interface มันเหมือนไอ้นี่เลยอะอะไรนะ เซลดาเลยอะคนดูคล้ายๆคล้ายๆนี่เรากินแล้วเราก็วิ่งไปนะครับ ดูวิวระหว่างทางนี่ run ได้ประมาณ30 เฟรมนะเกมนี้ โอเค สำรวจสำรวจโอ้มีหน่อไม้แถวนี้มาเก็บก่อนเฮ้ยอันนี้มันดอกทิวลิปไหมนี่ ไม่ใช่คนดูตามทางนี้ไม่ใช่นะ เก็บหน่อไม้ก่อน nice nice นี่ ได้ bamboo มาเราสามารถตัดต้นไม้ได้ด้วยนะนี่เดี๋ยวผมทำให้ดูตัดต้นไม้นี่ เอากดอะไรตัดต้นไม้มาตอนนั้น โอเคนี่กด A กด A ย้ำๆนี่แต่ว่าเจ้าตัว stamina หรือว่าเลือดเรามันจะค่อยๆหายนะคนดูนะ นี่สับได้อีกต้นไม้ เก็บไม้ไว้เห็นไหมเลือดเราเริ่มหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะกิน แอปเปิลให้หมด เย้ ได้ทีละครึ่งหาเก็บของแถวนี้ก่อนนะคนดู ฟาร์มเขาเรียกว่าฟาร์ม nice ไปตัดต้นไม้เขาอีกแล้ว <laughs> โทษพี่ผมไม่ได้ตั้งใจครับ ฟับ โอ้แถวนี้มีไอ้นี่เยอะเลยอ่ะคนดูนะ ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เกมนี้สามารถลงเหมืองได้ด้วยนะหุ้ยมีปลาแถวนี้แต่เราไม่มีเบ็ดตกปลานะครับคนดู สามารถตกปลาได้ด้วยนะเกมนี้แต่ว่า quest เรายังไม่ถึง good ก็โอเคนะท่านผู้ชมนะสำหรับเจ้าตัวเกม Harvest Moon The Wind of Anthos นะเฮ้ย The Winds of Anthos นะครับท่านผู้ชมก็ไปซื้อมาเล่นกันได้นะครับลิงก์ซื้อแผ่นเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะคนดูเนาะถือว่าเป็นเกมที่ดีนะคนดูนะเกมนี้เล่นได้คนเดียวนะครับแล้วก็ไม่มีโหมดออนไลน์นะ ก็สำหรับใครที่เป็นแฟน Harvest Moon ก็อย่าลืมไปซื้อกันนะจ๊ะแล้วส่วนตัวลิงก์เครื่องก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกันเนาะสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่โคที่น่าเพราะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยเด้อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า